สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้ก็ เรือที่ผมนั่งมาจากกรุงพนมเปญนะครับ นี่ผ่านนี่เป็นเรือภัตตาคารนะครับ ก็ใกล้ปากน้ำเสียมเรียบแล้วนะครับ แล้วจากนี้เรือจะเข้าจากตรงปากน้ำเนี่ยเข้าไปอีกหน่อย ไป ขึ้นที่ท่าเรือเสียมเรียบ แล้วจากนั้นเนี่ยต้องต่อ รถสามล้อนะครับ เข้าไปประมาณสัก 10 กิโลนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยตอนเย็นจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวที่ออกมาเต็มเลยนะครับ เขาออกมาทัวร์ชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ มากินข้าวกันตามภัตตาคารครับ เขาซื้อทัวร์ออกมาครับ ตรงนี้ผมอยู่ตรงหลังคาเรือนะครับ ที่นั่งมาจากพนมเปญนะครับ แล้วมาเปลี่ยนเรือกลางทาง ซึ่งเป็นเรือที่เข้าน้ำตื้นได้นะฮะ แล้วจากนี้เนี่ยเราจะเข้าไปที่ตรงท่าเรือนะครับ นี่ก็แซงเรือนี่ก็มีเรือมาขายของนักท่องเที่ยวนะครับ นะฮะ ครับ บรรยากาศก็สนุกคึกคื้นเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศกันยาวๆเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปเต็มการเดินทางด้วยเรือจากพนมเปญ มาถึงเสียมเรียบเนี่ย ก็จะ ที่เขามาเที่ยวนครวัดกันเนี่ย ก็จะเห็นส่วนหนึ่งของตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะรวมเยอะกว่า ถ้าเกิดใครดูตรงนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องเสียใจไปครับ มาดูตรงนี้มีเพิ่มอีกนี่เป็นออฟฟิศของเจ้าหน้าที่อะไรทางเขมรดูเขาตั้งไว้สูงขนาดนี้ ลองคิดดูว่าหน้าน้ำตรงนี้เนี่ยน้ำจะสูงขนาดไหนนะครับ เห็นตึกอาคารอีกด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเนี่ย น้ำมันจะสูงมากเลยครับ น้ำขึ้นเป็นหลายเท่านะครับ มาถ่ายให้ชม ตอนนี้เรือผมกำลังเข้าไปแล้วก็สวนกับเรือนักท่องเที่ยวที่เขาออกมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ได้บรรยากาศมาก แล้วน้ำนี่ตื้นมาก แต่ว่าเขาจะมีคล้ายๆโครงเหล็กป้องกันไม่ให้ ตัวใบพัดเนี่ยมันไปจมน้ำหรือไปติดโคลนเลยนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศสดๆกันนะครับ ก็ไม่สดแล้วครับ แต่ตอนนั้นผมถ่ายสดมา เพื่อเข้าไปที่ตรงเรือเก็บฟืนนะครับ เข้าไปที่เสียมเรียบนะครับ บรรยากาศตอนนี้เฮฮามากทุกคนโบกมือหากันครับผม 你好。นี่เป็น เรือนแพครับ กำลังเข้าสู่ ท่าเสียมเรียบครับ น่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับ น้ำตื้นมากครับตอนนี้คนกำลัง ทอดแหอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้ป่ะครับ ได้ไหมได้ไหม เห็นขึ้นมามีแต่ปลาน้อยครับเห็นแต่ปลาน้อยครับ นี่ก็เป็นเรือชาวบ้านครับ ตรงนี้ ก็เรือท่องเที่ยวออกมาอีกครับออกมาเรื่อยๆครับ คือไปทัวร์ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับในเมืองนี่สงสัยตอนนี้นักท่องเที่ยว น่าจะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ มีเรือติดนะครับ เรือติดทรายอยู่ เรือติดแล้วครับเกยครับเกย น้ำลงครับตอนนี้ ด้านหน้าน่าจะถึงเขตท่าเรือแล้วนะครับ ก็คงอีกสักพักก็จะเรือจะเข้าเทียบท่าครับ เดินทางมาเกือบ 11 ชั่วโมงนะครับจากพนมเปญ โหเรือนักท่องเที่ยวออกไปเยอะมากเลยครับเนี่ย นู่นครับเขาสร้างบ้านไว้สูงเลยนะครับเพราะว่าหน้าน้ำน้ำจะขึ้นมาหมดนะครับ ท่วมไปหมดนะ สูงขนาดนั้นยังยกพื้นขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับ อันนี้ขึ้นคานนะครับนี่ครับ เขาเรียกขึ้นคานของจริงนะครับที่คำว่าขึ้นคานมาจากสำนวนเนี่ยครับเรือที่ขึ้นคาน นะฮะ เราไปซ่อมหรือว่าขึ้นจอดทิ้งไว้นะฮะ ไม่ได้ใช้อะครับ อ๋อ ไอ้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขามี กันใบพัดจมดินด้านล่างนะครับนะเห็นไหม นี่ครับ ก็คือไถไปกับพื้นนะฮะแล้วก็ยังหมุนได้ก็คือไม่ไปจมดินนั่นเองครับอ๋อนี่เป็น เทคนิคครับ โอ้มีสามล้อมารอเพียบเลยครับเนี่ยฮะ สามล้อเขมรมารอเข้าเมืองครับ